สำหรับวิธีการ Reset Motorola G ห้าจี Plus เนี่ยครับ ก็ก่อนอื่นเนี่ยเราเข้าไปที่ Setting นะครับ แล้วก็เข้าไปที่ System จากนั้นเนี่ยเราไปที่ตัว Reset Option นะครับ แล้วก็เลือกตัวล่างสุดนะครับ มันก็จะมีให้เรา erase ทุกอย่างนะครับ เราฉะนั้นคือเราก็เลื่อนไปที่ล่างสุดเลยนะครับ แล้วก็ต่อมาเนี่ยมันจะมีให้เราใส่พินนะครับ แล้วก็จะเขียนว่าให้เรา erase all หรือเปล่า แล้วเราก็กด erase นะครับ แล้วเราก็กด มันก็จะขึ้นว่า factory reset นะครับ ฉะนั้นแล้วต่อมาเนี่ยเราก็ รอสักแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็เครื่องเนี่ยมันก็จะทำการ reset ตัวเองแล้วก็ลบ ข้อมูลทุกอย่างออกเลยนะครับ แล้วก็พอเครื่องมันกลับมา reboot เนี่ยมันก็จะมีเสียงที่พวกเราคุ้นเคยนะครับ Hello Moto ไป นะครับ ตอนนี้เนี่ยเราต้องรอให้ เครื่องเนี่ยมันทำการลบข้อมูล ลบรูป ลบเพลงทุกอย่างนะครับที่เราลงไว้นะครับ แต่ว่าอย่างนี้ผมบอกเนี่ยควรแนะนำนะครับให้เอาเจ้าตัว micro เอส ดี card เนี่ยออกมาก่อนที่จะ reset นะครับ ต่อมาเนี่ยเราก็ รอสักพักหนึ่งนะครับ เมื่อกี้เนี่ยที่ขึ้นวงกลมเมื่อกี้เนี่ยคือมันทำการลบเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยมันก็จะขึ้นมาว่าเป็น Hello Moto นะครับเสียง และเดี๋ยวจะ เข้าไปที่ตัวเมนูให้เรา Set up ตั้งค่าต่างๆนะครับ เหมือนกับเวลาที่เราเพิ่งได้ มือถือ Motorola มาใหม่ๆเนี่ยนะครับเนี่ยครับมันก็จะขึ้นมาเป็นหน้าจอสีฟ้าตรงนี้นะครับ เริ่มต้นเนี่ยเราก็สามารถเลือกตัวภาษาได้นะครับ ว่าภาษาเนี่ย เราถนัดภาษาไหนมากสุดนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นคนไทยเนี่ยก็ใช้ภาษาไทยก็ได้นะครับ นี่เลือกภาษาไทยไปนะครับ แล้วก็กดถัดไปได้นะครับ ต่อมาเนี่ยเขาจะให้เราเนี่ยใส่ทรงใส่ซิมเนี่ยเราไม่จำเป็นเราก็กดเลื่อนไปก่อนนะครับ แล้วต่อมาเนี่ยเขาจะให้เราใส่อีมงอีเมล เชื่อมต่อ Wi-Fi เนี่ยเรายังไม่ต้องก็ได้นะครับ เรากดข้ามไปก่อน ต่อมาเนี่ยก็จะให้เราเซตพวกวันวันที่ต่างๆนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราไม่ต้องสนใจนะครับ ก็กดข้ามไปได้เลย ต่อมาเขาจะให้เราตั้งรหัสนะครับ แต่ว่าเรายังไม่ต้องตั้งก็ได้นะครับ ตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเพิ่ง เริ่มต้นใช้เนี่ยนะครับ เดี๋ยวค่อยไปตั้งทีหลังได้นะครับ แล้วก็เขาก็จะให้เราเนี่ย อนุญงอนุญาตต่างๆนะครับ ของทาง Motorola ด้วยนะครับ ของผลิตภัณฑ์ของเขาเองนะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็น navigation นะครับ คือเราไม่ต้องใช้พวกไอคอนไอคอนก็ได้ใช้เป็น swipe ขึ้น swipe ลง swipe ขวาซ้ายก็ได้นะครับ ตอนนี้เนี่ยมันก็เป็นเมนูพร้อมใช้งานแล้ว